は
อะไรคือ
私のステージ、
เก็บทีเดียว3ตัวเหรอ
見ていってください。
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ โอ้มีแค่8ตอนเองเหรอ มีแค่นี้เองเหรอ งั้นครึ่งตอนแรกนี่ก็สั้นมากเลยนะ ต่อไปก็คือเพลง จริงๆอีเวนต์วันนี้ก็เต็มจริงวันนี้ก็ใกล้จะจบแล้วล่ะ ที่เหลือก็แค่เปิดด่านฟ้าไปนะ ไหนลองเช็คดูซิ เรื่องชุด เรื่องการซ้อมเต้น เคลียร์หมดแล้ว ขอบคุณนะคะคุณครู ตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วค่ะ จากนี้ก็เหลือแค่เลือกเพลงแล้วค่ะ แล้วก็จะ จบแล้วค่ะ จบแล้วสินะ มารีคิดอะไรอยู่หรือเปล่า ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ฉันแค่ ดูรายการสิ่งที่ทำได้แล้ว แล้วก็เหม่ออยู่อย่างนั้น สงสัยฉันจะเหนื่อยเนี่ยค่ะ <laughs> ฉันไม่มีเวลามานอนอยู่แบบนี้แท้ๆต้องรีบเลือกเพลงแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้เองเหรอคุณครู ได้ยินบอกพอดีเลยนะ ซากุระโกะน่าจะต้องผ่านแล้วล่ะ น่าจะต้องปล่อยผ่านแล้วล่ะ มีใครมาเหรอคะ เสียงนี้มัน เดี๋ยว ใคร โอ้ อุทหะด้วยเหรอ นี่มันอุทหะก็ด้วย ทำไม มาตามหลอกหลอนถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฉันพอรู้เรื่องบ้างแล้วล่ะ ฉันเกือบน้อยใจแล้วนะคุณครู จะทำเรื่องสนุกอย่างเรื่องไอดอลทั้งที มีเรื่องสำคัญแบบนี้ แต่กลับไม่บอกกันเลย คุณว่าเรื่องสนุกใช่ไหม ไม่ต้องสนใจเรื่องเล็กน้อยนั่นหรอกนะ เอาเป็นว่าอยากได้ความช่วยเหลือใช่ไหม ไปเถอะ ให้ฉันช่วยเรื่องอะไรเหรอ เรื่องชุด ท่าเต้น หรือว่าเพลง เพลงงั้นเหรอ งั้นก็ดีเลยนะ ฉันเตรียมเพลงเอาไว้สัก 2-3 เพลงแล้ว ฮะ ทำไมฉันถึงเตรียมเพลงไว้งั้นเหรอ ก็ ฉันเองก็จะเข้าร่วมอีเวนต์ด้วยอีกไงล่ะ อุทหะกับเพื่อนๆเหรอ <laughs> ทำหน้าตกใจตามเคยเลยนะ น่าเสียดายที่มีแค่ฉันคนเดียวนะ ฉันสมัครโลโซ่ไปนะ ไม่ใช่ดูโอหรือทีมหรอก ที่จริงฉันก็รอชวนฮิบิกิกับโทโทริอยู่แล้ว แต่น่าเสียดายที่สไตล์เพลงของพวกเราไม่ตรงกัน สองคนนั้น น่าจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะ แต่การถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองรักให้กับคนเหล่านั้นก็ถือเป็นคุณค่าของไอดอลเหมือนกัน ถ้าดูการแสดงจากฉันแล้วก็ ฉันเชื่อว่าทั้งสองคนนั้นน่าจะมีความคิดที่เปลี่ยนไป คุณค่าของไอดอล ใช่แล้วล่ะ ต่างคนต่างมีเหตุผลที่อยากขึ้นไปแสดงบนเวทีไอดอลไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าจะความรู้สึกที่อยากสื่อคำที่อยากบอกชื่ออยากเรียก สำหรับฉันคือการทุกคนได้สายฟ้าเวอร์ชันลูกบอลดิสโก้ที่เป็นผลงานอันน่าภูมิใจของฉัน นี่คือความจริงใจของทุกคนที่จะไปอยู่บนเวที ไอดอลกับไมสเตอร์มีส่วนที่คล้ายกันในแง่ของการแสดงออกและสื่อสารต่อหน้าผู้คนจำนวนมากนะ จะว่าไปคนที่อยู่ตรงนั้น คือคุณซิสเตอร์จากโทซิสเตอร์เหรอ อย่างนั้นนี่สินะ อย่างนี้เนี่ยสินะ คนที่เตรียมตัวจะเป็นไอดอลไม่ใช่คุณครูแต่คุณซิสเตอร์นี่เองฮะนี่คิดอะไรถึงได้คิดว่าคุณครูจะเป็นไอดอลฮะ เดี๋ยวนะก่อนหน้านี้คิดอะไรอยู่นะ ฉันล้อเล่นหรอกนะ เท่จังเลยนะคะคุณซิสเตอร์แบบนี้ฉันก็ยิ่งอยากช่วยแล้วสิ คุณซิสเตอร์ต้องเป็นไอดอลเท่ๆได้แน่นอน ไมสเตอร์ไปไหนยมนีที่ไม่ใช่เจียระไนได้อยู่แล้ว เชื่อสายตาของฉันได้เลย ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ฉันเหรอคะเมื่อกี้พูดถึงฉันเหรอคะ เออ ก็ใช่นะสิ ทำไมเหรอคุณซิสเตอร์จะไม่ได้เป็นไอดอลหรอกเหรอ ถ้างั้น หรือว่าคุณครู ก็เพิ่งบอกว่าไม่ใช่ <laughs> ขอบคุณที่ช่วยพูดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าฉันก็ช่วยคนอื่นเลือกอีกทีนะคะ ฉันไม่ได้จะเป็นไอดอลแต่เป็นคนอื่นค่ะ ฉันก็แค่มาช่วยให้พวกเขาเป็นไอดอลให้ได้นะคะ อย่างนี้สินะเข้าใจแล้ว น่าเสียดายนะ จะคิดว่าคุณซิสเตอร์เป็นอัญมณีที่ยอดเยี่ยมเลยนะสิ ไม่หรอกค่ะ ขอบคุณที่ช่วยพูดอย่างนั้นนะคะแต่ว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้นหรอกค่ะ แต่เมื่อกี้ที่คุณจะบอกว่าจะช่วยหาเพลงให้เป็นเรื่องจริงเหรอคะ ก็จริงนะสิ ฉันอยากจะช่วยตั้งแต่แรกแล้ว ให้ฉันช่วยได้ไหมคะคุณครู คุณเชื่อใจตัวอุทหะนะ โอเคครับผมขอให้หลับให้สบายนะฮะ <laughs> หมายถึงคาดหวังเลยแฮะ ความรู้สึกแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกดีเสมอเลย งั้นคุณซิสเตอร์ช่วยไปรอที่นี่ก่อนได้ไหม ฉันมีเรื่องอยากคุยกับคุณครูหน่อยนะ ที่นี่มัน ร้านคาราโอเกะแถวนี้น่ะ ถ้าจะเลือกเพลง เราก็ต้องลองฟังและลองร้องก่อนนะ คุณซิสเตอร์ไปดูเพลงก่อนได้เลย แล้วฉันจะรีบตามไป ไปคนเดียวได้ใช่ไหม ค่ะ ได้นะคะ ขอบคุณนะคะอุทฮะ ถ้างั้นฉันไปรออยู่ที่นั่นนะคะ อืม อืม จะคุยอะไรกับครูเหรอ ไม่ใช่เรื่องยาวอะไรหรอก แต่แค่อยากตรวจสอบอะไรสักอย่างนะ นักเรียนคนเมื่อกี้ ไม่ได้จะเป็นไอดอลจริงๆนะเหรอ ทำไมฉันถึงถามแบบนี้เหรอ ก็ คุณครูน่ะ ก็น่าจะดูออกไม่ใช่เหรอ แล้วคนนั้นดูอยากเป็นไอดอลนะ แต่ว่าเธอแค่ไม่รู้ตัวว่าตัวอยากทำอะไรแบบไหน ฉันก็แค่สงสัยว่าทำไมเธอถึงไม่บอกนะ เดี๋ยวถ้าไปถามให้รู้เรื่อง ฉันก็กลัวว่าคืนนี้จะนอนไม่หลับ หืม คุณครูก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่รู้สถานการณ์อยู่งั้นเหรอ <laughs> เป็นอย่างนี้สินะ สมกับเป็นครูเลยนะ ฉันกะไว้แล้วว่าคุณครูต้องดูออก อยากเห็นการแสดงของนักเรียนคนนั้นแล้วสินะ คุณครู จะว่าไปแล้ว ฉันว่าเรื่องนี้น่าจะปรึกษาคุณครูได้ ช่วยฟังเพลงที่ฉันออกไปร้องหน่อยสิ กะแล้วเชียวต้องเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นคุณครูก็ตามอุทหะไปร้านคาราโอเกะและช่วยมารีเลือกเพลง ถูกต้อง เพลงเคลียร์ วันต่อมา ถึงแม้ว่าลีโอจะดูน่าดุหรือว่า ถึงแม้จะดูว่าเป็นผู้บริหารแค่ไหนก็เถอะนะ แต่ลีโอก็ยังเป็นนักเรียนอยู่นะ แล้วก็เธอก็ยัง17อยู่เลยนะ เฮ้ยไอ้พวกโรคจิต ตายจริง ทำไมพวกเรา ถึงขนาดนี้ได้เหรอ เหมือนฉันให้การบ้านชิ้นใหญ่อย่างไม่ตั้งใจเลยนะคะ รู้สึกผิดจังเลยค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้ลำบากถึงขนาดนี้เลย ที่จริงก็แค่อยากให้ช่วยเลือก playlist ที่เราทำไว้เท่านั้นเอง เพราะเห็นแล้วมารีคงอยู่เฉยๆไม่ได้สินะคะ ดูเอาสิคะหัวหน้ามิเนะ นี่แหละค่ะสภาพของเราตอนนี้ เดี๋ยวสิคะ อย่าเหมารวมเป็นว่าเป็นพวกเราสิ โอ้ ช่างเถอะค่ะ สุดท้ายแล้วฉันก็คงเลือกปฏิเสธให้ไม่ได้เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะว่าฉันทำให้คุณมาลีต้องเดือดร้อนไปด้วยจริงๆค่ะ ดูใต้ตาสิคะ เป็นหมีแพนด้าไปแล้ว ขอโทษด้วยนะคะคุณมาลี ไม่เลยค่ะ ไม่เดือดร้อนเลยค่ะ ไม่เลยแม้แต่สักนิดค่ะ ก็มีครูช่วยดีนะ ฉันเองก็สนุกเหมือนกันค่ะ ส่วนตาหมีแพนด้า เพราะว่าฉันสนุกกับการเลือกเพลงจนดึกดื่นนะคะ ค่ะ แทนที่จะมาขอโทษมาลีอยู่ ฉันว่าเราต้องแสดงความขอบคุณจะมากกว่าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ มาลี พวกเราเริ่มเห็นชัดเจนขึ้น แล้วค่ะว่าต้องทำอะไรต่อ ท่านซากุระโกะ เพราะงั้น จากนี้มาลีไปพักผ่อนเถอะค่ะ ที่ผ่านมาขอบคุณมากนะคะ บอกตามตรง คะ คะ หืม ก็มาลีเหนื่อยมากเลยนะคะ ดูจากข้อมูลที่ทำให้พวกเราก็รู้นะคะว่าต้องเหนื่อยแค่ไหน ที่เหลือฉันกับหัวหน้ามิเนะจะฝึกซ้อมและซ้อมวงต่อตามที่มารีหาข้อมูลให้ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่ จะไม่ให้คุณมารีเสียแรงเปล่าเลยค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ มารี คุณมารี เป็นอะไรไปคะ มีเรื่องกังวลอะไรหรือเปล่าคะ หืม คะ ไม่ค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ฉันคงจะเหนื่อยนิดหน่อยอย่างที่คุณว่านะคะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็สู้ๆนะคะ ฉันขอตัวกลับก่อนค่ะ คุณมารีดูเหมือนจะเศร้านะ มารี ทำไมรู้สึกแปลกๆนะ พูดอะไรของคุณคะ คุณซากุระโกะ เอาล่ะ นี่ไม่ใช่ว่าเรายืนเหม่อนะคะ ดูข้อมูลที่คุณมารีทำให้สิคะ ไม่ได้มีแต่เรื่องที่ชุดทำให้เราใส่อยู่นะคะ แต่ยังมีเพลงอ้างอิง แล้วก็ตารางการซ้อมเต้นด้วย เราต้องรีบฝึกกันแล้วนะคะ อย่างน้อยก็เพื่อไม่ให้การเสียสละของมารีต้องสูญเปล่านะคะ เสียสละ ถึงกับเสียสละเลยเหรอ กลายเป็นเรื่องแบบนี้ไปแล้วเหรอคะเนี่ย คุณซากุระโกะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่เข้าใจแล้ว รีบไปกันเถอะค่ะ เราจะเริ่มฝึกกันเดี๋ยวนี้ มารีมีเรื่องกลุ้มใจอยู่สินะ ครูโซมาหาน่ะ ค่ะ อิโอจิ มารีค่ะ แล้วก็ผมยังไม่ได้ถึงคิดว่าน่าจะได้นะอ๋อซิสเตอร์ฮินาตะ อะจะว่าไปงานที่เราทำด้วยกันอยู่ คะ ซิสเตอร์ฮินาตะทำเสร็จหมดแล้วเหรอคะ งั้นตารางของวันนี้ก็ ไม่มีแล้วเหรอคะ อย่างนั้นสินะคะ ขอบคุณค่ะ ซิสเตอร์ฮินาตะทำให้งานเสร็จเร็วขึ้นมากเลยนะคะ ค่ะ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะไว้ฉันที่ตอบกลับไปใหม่นะคะ <coughs> จู่ๆก็มีเวลาว่างแล้วสินะคะ ไม่ได้เวลาพักผ่อนนี้แบบนี้มานานแล้วนะคะ แต่ว่า นี่มันอะไรกันนะคะ ความรู้สึกแปลกๆนี่มัน ตายจริง ความรู้สึกแปลกๆนี่มันอะไรกันเหรอ?